สวัสดีด้วยนะวันจะมาอัด FIFA สิบห้า ตอนที่สองนะครับดูว่าเราจะเข้ากี่ลูกนะฮะ มันอาจจะชัดขึ้นนะครับ เพราะผมได้ปรับในโปรแกรมอัดนะฮะโอ้ยแต่แหลกขึ้นนะครับจำไว้ ว่ามันจะแหลกขึ้น คิวแมทนะครับจับคู่เลย อยู่นี่เลย เอาไปเลยช่างแม่งเลยโอเค อะไรเนี่ย ตูเลเวล แรกเลยไป ปิดประตูผมเก่งอยู่แล้วอะไรเนี่ย อ๋อผู้เล่นได้ใบแดง <laughs> ผู้เล่นได้ใบแดง ก็ว่าอยู่มันไม่ให้ออก เข้าใจแล้วครับ นี่ต้องไอ้ไอ้ดำมาครับโอเค อ่าเสื้อขาวน้ำเงินครับ
ตั้งจริงๆที่ลูก น้องนนท์ ถ้าลงไปเล่นข้างล่างแล้ว คุณครู ชวนออกไปนอกห้างอย่าไปนะเข้าใจไหมลูก
สักครู่นะครับมีเสียงรบกวนนิดนึงครับ
ชวนไปไหนก็ช่างไม่ต้องไปเข้าใจไหมเดี๋ยวก็จับไปขายนะ
แม่เบาเสียงหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวแม่เบาเสียงหน่อย จะอัดลงอันนั้นเนี่ย
ก็มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับก็ เนี่ยฉายเดียวครับเรียกเพื่อนมา ไปมาแล้ววิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาวิ่งมาเพื่อนเพื่อนวิ่งขึ้นไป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 วิ่งมาวิ่งมา ส่ง <laughs> ทำไมส่งทำไมส่งทางนั้นล่ะครับกดผิดครับ
ยิงยิงแรง แล้วเราเคยเห็นแต่ว่าเราไม่ได้โหลดเราคิดว่ามันไม่สนุก
ผม ผมจะ ผมจะส่งหลังนะฮะแต่กดผิดนะ หนุกนะแต่เล่นง่ายแล้ว อ่ะแย่งแย่ง
เราอยากรู้โปรแกรมอัดคลิปของเองว่าทำไงอะ
หมูปีเซนเอ้ยเกือบประตูประตูรับนะฮะประตูเก่งนะฮะ ก็จะลื่นนิดหน่อยนะครับ
เองทำให้เราได้ไหม
เตะไปแล้วเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวมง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 อ้าว เอา ไอ้ไอ้เจียง แท็กครับแท็กเกอร์ แท็กเนี่ยแท็กจนได้โอเคมาส่งเลย เงี้ยชิป ส่งล่างเลย โอเคครับวิ่งมาด้วยความเร็วสูงครับ จะใส่อยู่ไหมครับ ส่งล่างครับยิงเลยอู้หู เข้าประตูไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหกระโดดเท่มาก มาดูภาพช้าครับ วิ่งเข้ามาอย่างมั่นใจครับไม่กลัวอะไรเลยครับวิ่งมายิง ส่งให้เพื่อนครับเงี้ยวเพื่อน
ส่งไปว่าเจาะเข้าไป
โอ้โห สองมือนะฮะ เดี๋ยวเราต้องแย่งกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยสนามลื่น กดไงวะ สนามลื่นโทษ โอ้อย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยง สนามลื่นโอ้ย
ตอนนี้วิ่งเข้าไปครับโอ้ย
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
หน้าประตูประตูแอคแท็ก
ยิงเข้าไปโอ้ยไม่
อุ้ยแม่เข้านะฮะ
ไม่เข้าอ่ะ
ตอนนี้อัดมา สามนาทีเองฮะยังยังรับได้อยู่ โอเค
ยิง ตอนนี้ครับ ผู้เล่นแต่ละฝ่ายกำลังออกตัวเต็มที่ครับ
ก็ นนเกมเมอร์ก็ได้มาอยู่ข้างๆผมนะครับ โอเค
นี่ครับส่งแล้วครับ
เรียกเพื่อนโอเค
ตอนนี้เพื่อนมาครับเอาไงเอาไง
มาเร็วมา วิ่งเข้าไปครับ
เปิดลงลำหน้าครับ
ส่งหลังยิงไป
ยิง
อย่างแหลก
เข้าแล้วครับ โอ้เข้าไปสวยงามมากเลย
เข้าไปอย่างแหลกๆนะฮะ ฟุกๆนะฮะเข้าอย่างฟุกๆเนี่ยต้องดูครับ เนี่ยภาพช้า เมื่อกี้เนี่ยได้ ได้วิ่งมาครับอืม
นี่ครับ
แตะหลบ วิ่งมาแล้วโอ้โห
ยิงคุย
ส่งให้เพื่อนนะเพื่อนเจาะเข้าไปเต็มๆนะฮะต้องเข้าใจเพื่อนเราล็อก
จุ
สองประตูในไม่กี่นาทีที่แล้วนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ
like sub comment นะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมานะครับไม่ได้เกม พี ซี นะ P เกมในทับในโทรศัพท์นะครับ ใน Play Store นะ ไอ้เหี้ยโอเคคำหยาบนิดนึงนะเพื่อความสนุก
นะครับมาครับ
อาจจะ lag นิดนึงนะเพราะผมปรับให้มันชัด ถ้าชัดๆมันจะ lag นะฮะ มันใช้เมฟเยอะ
นี่กำลังวิ่งไปครับวิ่งไปอย่างความเร็วสูงสตาร์ทเครื่องไป
อ่าหนูอย่าพากอย่าพากเครื่องยิ่งแหลกๆอยู่เนี่ย
อืม
วิ่งมาครับ ส่งอาจจะ ส่งผิดอีกแล้วผมจะส่งให้เพื่อนส่งให้ประตูตลอด เงาฟาบอลนะ อ่าโอ้ทำไมแหลกแค่ frame rate ตกโอ้ย frame rate ตกแหลกจัด ชัดโดนใจ
หมด
เอาเร็วอย่าไปนั่งกันไม่ไม่เอา
ครึ่งแรก
เอามังกร
สักครู่นะครับ
แม่มังกรก่อน
เสียงก็รบกวนนิดนึงนะครับ
ไปไปข้างนอกกัน
อาจจะ ข้างนอกจะอาจจะดังนะฮะตอนนี้ดังมากเลย
ระหว่างมัน
โอ้ตอนนี้ก็เบาลงนิดนึงนะครับ ข้างนอกจะดังมากเกินนะบางเกินต้องไปอยู่ในร้านหนังสือนะโอเค มันยิงกันไม่ตีกี่ประตูแล้วเนี่ย โอเคอะสองประตูเหมือนเดิมฮะ มาสถานที่เงียบแล้วครับ ไปเจอโอ้โหประตู
เนื่องจากมีเพลงแทรกนิดนึงนะครับ
ไม่ต้องแทรกหรอกพูดเบาๆนะเราอยู่ในร้านหนังสือเราต้องเงียบๆโมงครับ จังหวะนี้ครับโอเคโอเคแปลกนิดหน่อย ยิงไปแล้ว เราต้องส่งให้เพื่อนก่อน มีสัมมาคารวะ
ส่งผ้า
เฮ้ยสนามลื่น
ลื่นไม่โดนนะครับ
สนามมันลื่น
ผมเป็นกรรมการนะครับเนี่ย
สนามลื่นโอ้โอเซเซเซฟาวเฉย
อ่าฟาวครับ โดนใบ
ไม่ดูนะครับ
อ่าฟาว
แค่เตือนนะครับ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยปรับปรับปรับทางนี้ทางนี้
เสียวมาก
ทางนี้โอเค
<laughs> เสียวมาก เสียวมาก
ก็จะกระโดดไปแล้วเอ้ยโอ้โหชิบหาย
ยิงเป๊ะอุ้ย อุ้ย เข้าได้ยังไงครับ
สองประตูต่อหนึ่งนะ
เฮ้ยมันเข้าได้ไงครับ
นี่ครับพอพอพอเดี๋ยวเขามาด่า โอเคครับส่งเลย วิ่งไป ไม่กลัวไม่เรียกเพื่อนไม่เกรงกลัวต่อความมืด
วิ่งเข้ามาแล้ว
โยด โยดจึ๊บตัดจับแบบไอสัตว์
อืม
ส่งให้เพื่อนไม่ทันนะต้องขอโทษ เราต้องชนะครับ ห้าประตูนะฮะต้องได้ต้องได้ มึงอย่าบังกูสิมึงก็บัง
มงระวังชนกันนะครับ
โอ้ยโอ้ยความแหลกทำให้ผมเล่นไม่ค่อยได้นะ แต่ชัดก็ดีแล้ว อืมโอเคส่งเลย ส่งขึ้นบนส่งลงล่างเอ้า
<laughs>
ก็ตัดหน้า ตัดหน้าโอเคยังได้รับ
เดี๋ยวผมไปเอาหนังสือมาอ่านแป๊บนะครับ เนื่องจากร้านที่ ซี เอ็ด Book อย่าลืมมาเยี่ยมเยียนร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับ
ถุย
<laughs>
อือ
ที่ที่โลตัสนะครับ
ไม่เข้าครับเอาสไลด์ทำไมซ้ำโอ้โห
เข้าไปได้ยังไงครับ
<laughs> ไม่ครับ
มันอึ้งเลยอ่ะโบมีกอดกันมีกอดกัน
ดูนะครับครับช้าครับมันเป็นอะไรที่ตลกมากครับวิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงครับ ยิงไป
ยิง
ไม่เข้าอะโดนเสาอะแต่สักพักสนามลื่นแล้วก็ยิงซ้ำอีกทีเข้ามาแล้ว
สุดเจ้า โอ้โกโก้กับเซทีเดียว
<laughs> คนแรก คนแรกหมื่นยิงไม่เข้าแล้วเลยลื่น ลบไปข้าพเจ้าเจ้าบอล แหลกนิดนึงนะครับ frame rate ตก ก็ตกจัง เลิกตกได้แล้ว ตอนเล่นก็แหลกน้อยนะ แต่ถ้าเกิดไปอัดมันอาจจะแหลกมาก ก็เป็นได้
วิ่งมาครับ
ไม่เก่งกลัวต่อความมืดอีกแก
โอ้
อีกเอาอีกแก
ย ไม่เข้าครับ
ส่งผิดอีกครับ ผมจะกดส่งถอยหลังครับนี่ครับ
โหดูโกครับหมายเลขสามห้า สามห้าช่องเจ็ดนะครับ
ทุย
ตอนนี้เขาไปเปลี่ยนสี่ห้า
สามห้าถูกแล้ว นะผมก็ชนะอยู่ดีครับทีมผม
บ้านผมสี่ห้า
สนามลื่น
อุดลื่น
เอื้อ โอ้โห
ฟาวเปล่า
ฟาวครับ
ฟาวแน่นอน
ตบมือเลย ใบโอ้ใบเหลือง
ใบเหลืองอันเบอร์เริ่มเลยครับใบ ใบไม่โคตรใหญ่
เนี่ยบังประตูบังประตูบังบังบังอาบัง
ทดเวลาครับ
อาบังอาบังกระโดด เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
จึ๊บอุ้ยนึกว่าเกือบเข้านะครับเนี่ยกรรมการยืนงง
เบาๆดีครับทำไมชอบพูดดังครับ อยู่ในร้านหนังสือก็รู้ อุ้ยว้าวชิบหายแล้ว อึดชึบโอเคไปวิ่ง อ้าว ชิบหายแล้วมันจะยิงเลยยิงไปแล้วเรียบร้อย
ขอนั่งด้วยนะ
ทำไมไม่มานั่งกันตรงนี้วะ สักครู่นะครับ รู้สึกมันไม่เงียบแล้วครับ ไปนั่งที่อื่น ทำหนังสือเขาตกครับ
โอ้แถบนี้ก็อุดไม่ได้
โอ้แถบนี้ก็ได้
มี
โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเล่นอีกรอบหนึ่งครับ
นี่เอานี้ไหมเนี่ย เนี่ย
อืม แหลกนิดหน่อยก็อย่าว่าเลยครับ อยาก
เอาไหม
ผมอยากให้ชัดครับ ถ้าเกิดไม่ชัดมันจะไม่แหลกนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นตัว เห็นตัวจังๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ซับกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ผมกากมาก subscribe ณจุดจุดนี้ ณจุดจุดนี้ subscribe ผมแค่หกคน นะครับ ตรงนี้เลย โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย